สวัสดีครับมา test กล้องให้ดูนะ ตัวนี้ Minolta Hi matic สิบเอ็ด นะครับ Hi matic สิบเอ็ด รหัส สองเจ็ดแปดเก้าสามหนึ่ง อ่ะจะมา test ก่อนส่งให้ดูนะครับ ตัวกล้องสภาพโดยรวมประมาณนี้ อ่ะ ชิ้นเลนส์ ช่องมองถอดล้างเรียบร้อยนะ ตัวกล้องพี่หนึ่งจัดการไปทั้งหมด นะครับ บุกันแสงด้านบนด้านล่างขอบฝั่งนี้แค่นี้เท่านั้นนะอ่ะ ภายในชิ้นเลนส์ด้านหลัง อืมประมาณนี้ ทีนี้ Hi matic สิบเอ็ด มันเป็นรุ่นท้ายที่จะที่ Minolta ทำออกมานะครับ ก็เลย ใส่เทคโนโลยีอะไรใหม่ๆเข้ามาในยุคนั้นเนาะ มันก็จะมีโหมดหลักๆอยู่แค่นี้ auto ทั้งคู่ ทั้ง speed และรูรับแสง ซึ่งเป็น โหมดที่ใช้กัน ประจำนะครับ แล้วก็มี Flash F มันจะอยู่ที่ เอฟ สิบเอ็ด เข็มด้านในอ่ะจะวิ่งลงมาที่ สิบเอ็ด นะ อ่า ใช่ พี่หนึ่งสองดูละ เดี๋ยวจะลืม นะครับ เพราะว่าด้านในเนี่ยฝั่งทางขวานะ มันจะมีเข็มวิ่งแล้วก็จะมีตัวเลข ตัวเลขเหล่านั้นคือตัวเลขรูรับแสงนะครับ อันนี้จะไม่มีค่า อี วี แล้วนะ เหมือนรุ่นก่อนหน้านี้ อ่า รุ่น Hi-matic เซเว่น เอส อะไรพวกนี้ที่มันจะเป็นค่า อี วี แต่อันนี้จะเป็นค่ารูรับแสง นะครับ เนี่ย ถ้าแฟลช ก็จะเป็น เอฟ สิบเอ็ด แล้วก็ Guide Number ก็จะอยู่ตรงนี้ เราก็ปรับ ค่า F มันก็จะเปลี่ยนตามค่า Guide Number นะครับ ค่า จี เอ็น ตรงนี้นะ ถัดมา ห้าร้อย ถึง Shutter B ก็คือ Speed แบบ Manual แต่รูรับแสงทำไมครับ มันเป็น auto ทั้งหมด เพราะฉะนั้นรุ่นนี้ ปรับ speed ได้อย่างเดียวที่เหลือคือ auto รูรับแสง แล้วก็ auto ทั้ง speed และรูรับแสง นะครับ speed ก็จะมีตั้งแต่ Shutter B ไปจนถึง หนึ่งต่อ ห้าร้อย อ่า แล้วก็ตรงนี้เป็น timer ตัวด้าน อ่า ตัวตั้งเวลาถ่ายนะครับ ถัดมาก็จะเป็น ไอ เอส โอ ฟิล์ม ใส่สูงสุดได้ ห้าร้อย ถามว่าถ้าใส่ แปดร้อย ได้ไหม ได้สบายๆนะครับ ฟิล์มมันยืดหยุ่นอยู่แล้วนะ เอ๊ะ แหวนโฟกัส ด้านล่างนะครับ โฟกัสตั้งเรียบร้อยแล้ว มา test กัน Shutter B พี่หนึ่งจะตั้ง ไอ เอส โอ ไว้ที่ หนึ่งร้อย นะครับ Shutter B ขึ้นฟิล์มกดถ่าย Shutter B นะ ถัดมา speed แปด เห็นไหมเอ่ย อีกทีนึง ถัดมา สิบห้า สามสิบ หกสิบ หนึ่งสองห้า สองห้าศูนย์ แล้วก็ห้าร้อย timer ขึ้นฟิล์มดันก้าน timer ขึ้น นะครับ ปรับ speed ไปที่หนึ่งต่อแปดกดถ่าย ด้านหน้าตรงนี้มันเป็นฝุ่นไหนนะเดี๋ยวจะ ทำความสะอาดไปให้ อ่ะ speed แปดนะครับ อืม ถัดมาโหมดไหนอีก ไม่มีแล้วมันเป็น auto อ่ะอ่ะ auto ถ้าเปิด รูรับแสงไว้อ่า รูรับแสงมันจะแคบเออถ้าเปิดวัดแสงอ่ะ เห็นไหม แต่ถ้าปิดวัดแสงปุ๊บ F ก็จะกว้างเปิด ไอ เอส โอ ดันมาห้าร้อยเลยอ่ะ ขึ้นฟิล์ม อีกทีหนึ่ง อืม อืม ประมาณนี้นะครับ ถ่านจะใส่ไปให้หนึ่งก้อนนะเป็น แอล อาร์ สี่สิบสี่ นะครับเหมือนเดิม ตัวนี้ด้านบนก็เป็น Hot Shoe เนาะเดี๋ยว test แฟลชให้ดูนะครับ ปุ่มกรอฟิล์มกดจมมันก็จะฟรีแบบนี้ ขึ้นชัตเตอร์มันก็จะดีดลงมาแล้วก็ ล็อกนะครับ การกรอฟิล์มยกขึ้นมา test smooth ไม่มีขูดหรือเอียง ถัดมาเป็นแฟลช ตัวแฟลช เป็น Hot Shoe นะครับแล้วก็มีเสียบสาย sync เป็นซ็อกเก็ตตรงนี้ด้วย เปิดแฟลช ปรับไปที่แฟลชก็ได้นะครับหรือจะอยู่ที่ auto ก็ได้ก็แล้วแต่เนาะ แล้วก็ค่า guide number แฟลชตัวนี้อยู่ที่สิบแปดในนี้ไม่มีสิบแปดก็เอาใกล้เคียงก็คือยี่สิบ แค่นั้นเอง อ่ะพี่หนึ่งจะ test ไปเร็วๆแล้วนะครับ อืมอีกทีนึงเผื่อมองไม่ชัด อ่ะ แฟลชติดใช้งานได้ปกตินะ เพราะว่า เดินสายไฟแล้วก็เชื่อมให้ใหม่เรียบร้อย นะครับส่วนใหญ่ Hi-matic พวกนี้สายไฟมันจะ เป็นสนิมเป็นคราบก็ตัดเปลี่ยน สายไฟใหม่เรียบร้อยนะตัว จากรางถ่านด้วยส่วนใหญ่เวลา ใส่ถ่านไปแล้วทำไมเข็มไม่วิ่งหรือว่าเช็คไม่ได้อะไรเงี้ย ก็ อาจจะเป็นที่สายไฟขาดนะครับ อ่าแล้วตรงนี้ก็จะมีเพิ่มมาเป็นเช็ค คือเช็คแบตเวลาเราหมุนไปตรงเนี้ย เข็ม มันจะวิ่งอยู่ที่ สิบเอ็ด เห็นไหมเอ่ย อ่ะ เดี๋ยวพี่หนึ่งปรับนี่ เห็นไหมไม่แน่ใจ อ่ะ นะครับ ก็เทสให้ดูคร่าวๆแล้วกันก่อนส่งนะ แล้วก็ ก่อนที่จะแพ็คกล้องเนี่ยพี่หนึ่งจะเช็คระบบอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำความสะอาด แล้วก็แพ็คกล้องถ่ายรูปจัดส่งให้อีกทีหนึ่ง